สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงมะละกอแบบง่ายค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ตามธรรมชาติค่ะ แถมยังย่อยสลายได้ดีด้วยนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ มะละกอ เราใช้มะละกอดิบและมะละกอห่ามค่ะ ต้นกล้วยตัดเป็นแว่น1ชิ้น ความยาวอยู่ที่ 18 เซนติเมตรค่ะ มีด2คม ธูปเทียนและดอกมัมค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลย เราจะนำมีด2คม มาฝานเอามะละกอก่อนค่ะ การฝานมะละกอหรือว่าการเฉือนมะละกอนะคะ เราใช้มีด2คม แล้วจะทำให้เส้นมะละกอบางแล้วก็ทำง่ายค่ะ มะละกอดิบ เราจะฝานเอาตรงก้นของมะละกอก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะไปฝานหรือว่าเฉือนเอาเส้นของมะละกอตามเส้นตรงค่ะ อันนี้เราจะเฉือนเอาตามเส้นตรงของมะละกอนะคะ เมื่อเราเฉือนมะละกอเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราก็จะนำกะละมังใบเล็ก มาแช่น้ำค่ะ น้ำที่เราเตรียมมานะคะ ก็ประมาณ1ลิตรครึ่ง นี่คือสารส้มค่ะ เราจะนำมาละลายน้ำก่อนค่ะ สารส้มนี้นะคะจะช่วยให้เส้นมะละกอของเราไม่ดำค่ะ เมื่อละลายในน้ำสารส้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นมะละกอมาแช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ อันนี้จะทำให้มะละกอของเราสดนานแล้วก็เส้นไม่ดำค่ะ เพื่อนๆจะนำมาแช่ก่อน หรือว่าเราทำชิ้นงานเสร็จแล้ว ทำกระทงเสร็จแล้ว จึงนำมาแช่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ได้ทั้งสองแบบค่ะ ถ้าหากว่าเป็นกระทงที่เราทำเสร็จแล้ว เมื่อเราแช่เสร็จแล้ว เราก็นำไปใส่ถุงและนำไปเก็บในที่เย็นหรือตู้เย็นก็ได้ค่ะ วิธีการทำกระทงมะละกอนะคะ อันดับแรกเลย เราก็จะตัดเส้นมะละกอให้เท่ากันก่อนค่ะ ถ้าหากว่ามะละกอของเราเส้นยาวเกินไป เราก็ตัดแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ เมื่อแบ่งครึ่งแล้ว เราก็จะมาโค้งพับเข้าหากัน เราจะใช้มะละกอห่ามก่อนค่ะ เพราะว่าสีของเขาจะออกเหลืองๆส้มๆ สีเขาจะสวยค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นมะละกอดิบก่อนก็ได้นะ แล้วแต่ตามใจชอบค่ะ เมื่อนำมาโค้งพับเข้าหากัน เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลมก็ได้นะคะ มายึดปักไว้ให้แน่นค่ะ เมื่อเราทำฐานกระทงชั้นแรกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะทำกลีบกระทงด้วยมะละกอค่ะ เราจะนำก้นมะละกอที่เราฝานไว้มาโค้งพับเข้าหากัน โค้งมนเข้าหากัน แล้วใช้มะละกอเส้นตรงมาโอบรอบค่ะ แล้วยกสองข้างค่ะ เส้นที่2ลดหลั่นกันลงมา แล้วนำมาโอบ แล้วก็ยกทั้งสองข้างค่ะ แล้วนำไปวางบนต้นกล้วยนะคะ ทำเป็นชั้นที่2 แล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ ชั้นที่ 3 เราจะใช้มะละกอห่ามมาโค้งพับเข้าหากัน แล้วนำไปวางสับกว่างกันค่ะ แล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ หลังจากที่เราทำชั้นที่ 3 เสร็จแล้ว เราก็นำดอกไม้มาปักตรงกลางค่ะ วันนี้พี่แรมเลือกใช้เป็นดอกมัมสีขาวค่ะ เมื่อปักดอกไม้เสร็จแล้ว หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ สวยแล้วก็น่ารักค่ะ กระทงมะละกอแบบง่ายค่ะ แล้วก็ตามด้วยธูปเทียนนะคะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆค่ะ กระทงสวยเก๋ไก๋ สวยงามและก็น่ารักค่ะ สำหรับวันนี้พี่แรมขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ Rammy มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ และกด Subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเรากันค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ